เจ้าให้เจ้า หน้าวัดแล้ววันนี้พังโตปอโตตุนแปกน้อยเพอย่อยตันตำเมืองคำสุกลำใจได้เบามีตีเสา พระเตเทาหากไหลปบโสพยาไทยปิ้นไข่นักหนัง ว่าปิ้นพยาไข่โลกาและก้อนจองเกิดออกของผู้คานไปเนอเปิมีหมอยาลงแก้วคู่เมืองอันจุงนานสัน หน้าวัดเลววันนี้ตานจิงคำออกแจงหันแคมพยาไข่ปอดแมงตามปินกุนเจ็ดเดะจิงผู้คำตองและจนจาอายุตันหากเถ่ามาแล้วปอเป็ดสิบปลายมาแลนอเลวเอ้ยวันยำเบอร์พยาเบาเต้นเพมีลายใส่ใจตันแรงหันก็บอกปันไฟฟ้าจริงว่าเวลาห้องปอดนี่อย่าไปนับแอวไก พยานับโตยายขาเข้าในเมืองและบูคาหาน หน้าวัดเลววันนี้ยอมเปิดพยาไข่ปังนี่มันจังเมจับลำตันนี่ปินโตทำเอาการนี่เลอแวกเปิงนาดกว่างห้องเฮินเจ้าเว้ามึงสั่งดุกกับแม่จึงดียายขาเข่าละทาไพได้ดำใหญ่ ใส่หากกี่หิบเตไข่พดเอาว่ากุน แต่ว่าตันเบาดึมเซโต ตันปิ้นแก้วโมยาโพดดกตกหยาบเจ้าหาคู่แถมเติมเค็ดจ้าเวลาเมื่อปีสองปันไปสามโตมาเลนอเลวเว้ยวันเฟยเต้นเข้ามาถึงได้แผ่วลอดตันโพดโดยไพ่ผ้าไหลปูนตกตั้งฟัน หน้าวัดเลววันนี้ปังบาเร็วมาตันอย่างเบาละเละไหลขึ้นได้หมู่จุ่มไผ่ฟ้าตันนี้ตั้งแต่น้อยก็แค้นหักคักเห็นจุบท้องหลอยยกยาพายาดตันบอกคือไผ่ฟ้าพยาธิไข่นี่มันเบาดีโกตีในกาวันโจกันฟังเห็นดีก็เบามีตียันการเกิดห้องสัตว์นี่พยาธิไข่จับลำจุ่มอันทำเอาการเลห้องในต่างอันลายไผ่นางหากไหลยินหูลีเตินบอกเส้นนายา และกะจุ่มทำการเลหมู่คุณหมู่นายปิ้นเจ้าเอาแหงหลอยไผ่ผ่าปูนจากต่างพันหน้าวัดเลววันนี้มีหมอยาและกับตึงทหารแก้วกับหมูจุ่มเซลฟังและตึงแหงวูจินมีตึงคุณเล่นายบอกสอนไผ่ฟ้าไล่กาผู้แสนสอนได้ก็เต็มข่าวสารมีตึงจีเจอผู้ทำการถ่ายหบตบปุงแป้งสิงเวินได้ปุงเพเส้นนายาใครหือไผ่เมืองจูภาษาและอยู่ในก็หูยังมีผู้จินสาขาเจ้าเห็นหน้าวัดเลววันนี้เปิดไข่หือพระเดชเฮาเต็งนิ่มไผ่ป้อมันก็ละเซหอและเฮินหมูจุ่มลูกเต่าโจกันเข้าไปกำได้ผู้ขานไปเนอย้อนเปอหักหุ้มบ้านเมืองคำและพระเดชจึงเอาเป็ดสะลีแหงหิงมาตั้งเบาวังลอยเศร้ายังอดตกหยาบพานการทำมีเบากุลละวินจึงปิ้นแก้วกุนเตเปิ้นจึงอยู่ย้ำแยงปิ้นกุนหักเละแปงหมูจุ่มไผ่ฟ้าโหเหตุหนาดีดูหือคัดกาอ่อนหน้าต่างติมว่าโตตายต่างก็ดีโพดเอาเมืองกว่างวังเมกว่างคุมเปพยาใหญ่โลกานางมาว่าจับลายเมื่อนี่ยาวเมื่อหนาลาปินน้องก็ดียืดเอาว่ากำอาโกอย่างนี้แล้ว